คุณผู้ชมไปติดตามข่าวกันต่อที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะได้มีการ Kick-off รณรงค์ฉีดวัคซีน เอช พี วี นะคะ Save Our School Children by one Million เอช พี วี วัคซีนตามนโยบายเร่งรัด หนึ่งร้อย วันค่ะ ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ นายสหวิทย์อภิชัยวิสรุตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เปิดกิจกรรมรณรงค์ Kick-off การฉีดวัคซีน เอช พี วี Save Our School Children by one Million เอช พี วี วัคซีน ป้องกันมะเร็งปากมดลูก โดยมีนายแพทย์อีทยังวันนะคะ ยงย่วนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะ ร่วมกิจกรรมแล้วก็ร่วมรณรงค์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ตามนโยบายเร่งรัด หนึ่งร้อย วันของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อที่จะสร้างเสริมภูมิคุ้มกันต่อไวรัส เอช พี วี ในกลุ่มเป้าหมายหญิงไทยอายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปี โดยมุ่งหวังผลในการที่จะลดอาการเจ็บป่วยและลดการเสียชีวิตด้วยมะเร็งปากมดลูกในหญิงไทยค่ะ
และคุณผู้ชมทราบไหมคะจากสถิตินะคะมะเร็งปากมดลูกนะคะเป็นมะเร็งที่พบในหญิงไทยสูงเป็นอันดับสองผู้หญิงอายุต่ำกว่า สี่สิบห้า ปีนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามีผู้ป่วยรายใหม่กว่า เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด รายต่อปีและมีผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งปากมดลูกถึง สี่พันเจ็ดร้อยห้า รายต่อปีซึ่งวัคซีน เอช พี วี หรือวัคซีนป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกนะคะ
ค่ะ
สามารถป้องกันการเกิดและลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งปากมดลูกในอนาคตได้ค่ะ ประเทศไทยโดยขอความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขภาคีเครือข่ายจึงได้ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคนี้นะคะ ให้กับน้องๆกลุ่มเป้าหมายนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามสิบเอ็ดขวบจนถึงยี่สิบปีค่ะ เพราะว่ารัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญนะคะ และก็มีนโยบายในการให้วัคซีนนี้ในหญิงอายุ สิบเอ็ด ปีจนถึง ยี่สิบ ปี มีกลุ่มเป้าหมายนะคะ หนึ่ง ล้านโดสใน หนึ่งร้อย วันค่ะ เพื่อเร่งนะคะ เก็บตกผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน หรือได้รับวัคซีนไม่ครบ ตามแนวทางของกรมควบคุมโรคสาธารณสุขนะคะ โดยเริ่มดำเนินการฉีดพร้อมกันทั่วประเทศแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นไป